勝負は預けよう。不器用。
สวยอ้าวโดนอย่างงี้โคโวชัยใน นี่ สวย
虫けらの顔など
ตาย อ้าวออก <laughs> ออกเลยเหรอพี่เกินโยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชานไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเกมมือถือแนวต่อสู้ผจญภัยนะครับเปิดเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC เลยนะวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูนะ <laughs> มาว่าคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆวู้ฮู้ตึงเปรี้ย เย้ไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมจะไปเล่นแบบ PVP สักหน่อยนะท่านผู้ชมนะวันนี้ นี่เราจะเอาบิ๊กมัมโนตรึงของเราลงมานะครับบิ๊กมัมเราโหดอยู่แล้วนะครับกับ ลูฟี่เกียร์4สเน็กแมนนะครับแล้วก็ในส่วนของแชงคูสนะเฮ้ยเดี๋ยวเอาบิ๊กมัมลงดีมา <laughs> ผมว่าบิ๊กมัมกลัวไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะเอาอันนี้ดีกว่ามีฮอกดีกว่านะคนดูนะนี่ไป let's go วู้ <coughs> ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะเนี่ยคิดถึงกันหรือเปล่าครับน้องๆ พี่ก็ไม่อยากจะมู่เท่าไหร่ดอกนะฮะ เย้ มาว่าเอ้ยโหเจอคนนะนี่ชิบหายเลย เอาเด เกียร์โฟ นี่เนี่ยครับสวยสวยนี่สับก่อนสับก่อนได้เปรียบ สับก่อนได้เปรียบคนดูเอาว่า นี่อุ้ย สวยท่านเลย นี่อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วกูวืด <laughs> เอ้ยโอ้โหแรงจัดแรงจัดเลยพี่ โอ้ยโหวืดอีกแล้ว โอ้แรงจัดเลยนะคนดูโดนเข้าไปอย่างนี้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยWhat the heck
虫けらの顔など
นี่
覚えちゃいない。
สวย สวย นี่ อุ้ย อุ้ย โอ้โหหลบไม่ทันคนดูอุ้ยตายเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมันโหดจังเลยวะ เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะ นี่นะครับ โอ้ยวืด เรียบร้อยครับคนดู ไอ้หนุ่มนี่มันแบบมันลงมันเอาตัวลงมาเหมือนเราเปรียบเลยนะคนดูนะเกือบหมดเลยนะนี่ นี่โอ้โห เอ้ยเอ้ยโหดแต่ว่า เอ้ยเอ้ยโหดเกิน โอ้เอาอีกแล้ว ผมไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น <laughs> เอ้ยมึงโหดจังวะเปิดมาวันแรกก็โหดเลยเนาะลูกพี่โหดเลยเนาะลูกพี่โอ้ตายเลยเหรอ เวอร์ อุ้ย อุ้ย นี่โอ้โหวืด สวย มันหมดแล้วแหละ สวย ฮะ อะไรวะ เวอร์จัดคนดู สวย สวย เอาวะเอาวะ นี่ เวอร์ อะไรหรอ ตาย <laughs> โอ้โหเราแม่งสู้ไม่ไหวนะเนี่ยคนดูเหลือตัวสุดท้ายแล้ว นี่ดิเห็นไหมช้ากว่า โอ้ยกูโดนอีกแล้ว เฮ้ย แน่คนดู <laughs> เล่นอย่างยากอะคนดูเจออย่างงี้ เฮ้ย พี่ก็จะโหดเกินปรุยมุ้ยน่ะ มาเดียมาเดียมาเอาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันเฮ้ยไม่เคยกลัวดอก <laughs> อีกสิ่งเนี่ยนะมาคนดูแล้วเมื่อกี้เราควรที่จะแบบว่าจัดการมันได้นะเนี่ย รางวัลหนึ่งรางวัลแรกของพี่มันไปไหนแล้วเนี่ย เย้มาดิครับพี่ เปิดก่อนเลยดิสวย บุ้ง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 สับสับโคตึง สับสับอุ้ย สวยสับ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  นี่ สวย โอ้คู
勝負は預けよう。不器用
สวยอ้าวโดนอย่างงี้โคโวชัยใน นี่ เอาดิเอาดิ เฮ้ยโห เฮ้ยโคตรแรงอ่ะคนดู damage เข้าไปอ่ะแป๊บเดียวครึ่งหลอดเลยเหรอพี่เกินไปนะ
招く
นี่ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้นี่ สวย
虫けらの顔
ตาย อ้าวออก <laughs> ออกเลยเหรอพี่เออเกิน เมื่อกี้นี่ยังแค่ขี้มูกใส่อยู่เลยนะไอ้เจ๊กมึง <laughs> อะไรอ่ะออกเลยหรือเกินไปนะ จริงๆนี่ภารกิจรายวันเราโอ้เรามีนี่นี่ว่าคนดูไอ้รายสัปดาห์มันรีแล้วนี่ว่านะคนดูนะ เย้อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไปเล่นอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยคนดู เรามาจัดรายวันเราก่อนไปลุย ตัวไม่ค่อยโหดหรอกแต่รักหมดใจ Very good มาว่ามาว่า เตรียมสลับโดดซับโดด Come on baby นี่หนึ่งดอกครับ อุ้ย เอาดิเอาดิสวย นี่เอาว่าโหดจัดโหดจัดคนดู นี่เดี๋ยวเป็นไงน่ะ อุ้ยโดนไหมวะไม่โดนหรอกเมื่อกี้นี่ ไอ้นี่ก็ damage แรงแรงนะคนนะผมบอกเลย อุ้ยโอ้โหพุ่งเข้าไปทำ <laughs> กูพุ่งเข้าไปทำไมเนี่ยเออ โอ้ย นี่เลยครับสวย สวย บุ้ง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 
虫けらの顔
โคโวชัยไน
覚えちゃえ。
เอาดิเอาดิ สวยครับหลบมันก่อนอุ้ยเกมกระตุกที่อะไรวะเกมอ้าว กูตายแล้วเนี่ยโหเปิดก่อนเสียเปรียบคนดูดูเถอะ เปิดก่อนเสียเปรียบอะไรวะ เกม What the fuck What the fucking this man นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย กูละท่อจริงๆเนี่ย เออ เออ เอากันไปพี่บอกเลยเออ สวย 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 เอาว่าเอาว่ามาดิ สวย นี่ ตาย ฮะ เว้ย เกียวโฟ โดน สวย สวย นี่ช็อต กามบาริงกา skill ไปหน่อยครับคุณดูตึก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 สวย skill ครับ skill ครับ ไม่ใช่ skill นี่เป็นต่อยปกติ สวย มาว่ะมาว่ะอุ้ย ตึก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  โอ้ยทุบมืดโอ้ตายเลยอย่างนี้ มันกระตุกอะไร ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โอ้โห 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 เอาจริง เอาจริง นี่เป็นไงล่ะ หมดมุกยัง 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 ล่วง เฮ้ย กว่าจะจัดการมันได้เนาะคุณดูมันโหดโพด สวย เฮ้ย สวย อ้าว <laughs> skill คาเวนดิสมาหมดเลยเหรอ พี่ มาดิ มาดิ อุ้ย สวยครับ โอ้โห มาว่ามาว่าต่อกันเลยครับคนดูนะ ไปครับ เย้โอ้รอบนี้ เฮ้ย รอบนี้น่าจะชิลได้อยู่นะ คนดูไม่น่าจะโหดนะนี่ ไอ้หนุ่มคนนี้ มา นี่โดนครับ สวย จัดก่อนเลยเลยครับ ปั๊บ ปั๊บ สวยอย่างนี้ โดน ตาย <laughs> มาดิมาดิ วอโกโฮสวยครับ
虫けらの顔
โคโวชัยไน
覚えちゃいない。
สวยโดนอีกรอบนึง นี่ เวลาเราตีไปเรื่อยๆนะตัวมีฮอกมีมันจะมีเอฟเฟกต์ของมันนะคนดู มันจะมีแบบเอฟเฟกต์แบบผ่าอย่างเงี้ย นี่ สวยโดนอีกครับ ตาย <laughs> เรียบร้อยคุมะ โดนดาบมีฮอกโลกใหม่ซะเฉือน โอ้โหผ่าภูเขาเผากระท่อม ตายเดี๋ยวครับ <laughs> กลับไปอยู่กับบอนนี่ ไอตัวนี้ต้องผ่าอย่างนี้สวย สวยติดเป็นคอมโบ เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้นี่เฉียวๆมานั่นน่ะ ไปแก ติดอีโมมันแล้วเรียบร้อย อุ้ย เออตายเลยนะนี่คนดูโดนอย่างนี้เรียบร้อย แต่มีฮอกเราก็ตบไปได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวโฟ อุ้ย ไอซูบล็อก สวยครับทุบก่อนเลยเรียบร้อยนี่ โดนชุดใหญ่โดนชุดใหญ่ โอ้โห มันไวจังวะมือมันโคตรไว
そうやって人を見かけで判断。
นี่เลยครับสวย อะไรโหลอะไรโหล อะไรโหล จัสปริงกันตาย <laughs> ตายแบบงงๆ มาดิมาดิ นี่อุ้ย ดูเซ่ เฮ้ย เฮ้ยมันพิวแท้มันพยายามกดดันผมนะให้เข้าใกล้ได้ที่มากที่สุดนะครับคนดู นี่ เอาดิเอาดิ วัดชับ วัดชับสวยวัดชับสวยนี่ดิ นี่ดิ นี่ดินี่อุ้ย โอ้กูตายแล้ว มันเล่นเป็นอยู่นะหนุ่มคนนี้ สวยโดนตัดก่อนเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย มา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 
遅いね。
อุ้ย
死ぬよ。
เอาได้เอาได้เอาได้ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ <laughs> มาว่ามาว่า สวยอามาทีละสืบมันหมดแล้วคนดู
天の村雲。
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว skill มันน่ะ แต่เหลือเท่ากันมา
休むといい。
อ้าวอย่างงี้ดิลบไม่ได้ดิ สวย <laughs> เสียเหลี่ยมนะเสียเหลี่ยม <laughs> อย่างเงี้ยเราล่วงเนี่ยเจ็บใจอยู่เจ็บใจอยู่โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำยายคลิปน้องโปรดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคเติง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย